สวัสดีค่ะ เลขมงคลฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเวียดนามนะคะ เป็นสถิติ สถิติและความน่าจะเป็นนะคะ ก็มี สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า หกแปด หกแปด หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเก้า และสามเก้า เยอะหน่อยนะคะ เด่น พิเศษ สี่ ห้า หก แปด ปกติ วี ไอ พี หนึ่ง สาม แปด เก้า บน เจ็ด เด่นมาก เด่นมากวันนี้คือ สาม สี่ เจ็ด เด่นสุด สี่กับเจ็ดนะคะ ถ้าจะใช้เลขสองตัว ให้เกิดมงคล ถ้าจะนำไปใช้ให้เกิดมงคล ถ้าถ้าถ้าเอาเห็นว่ามันเยอะจะใช้เลขสองตัวใช้สี่กับเจ็ดนะคะ เพราะว่าวันนี้มีโอกาสมาเจ็ดเจ็ดนะคะ เตือน เตือนเบิ้ลหาม ตามสถิตินะคะ เจ็ดเจ็ดนะมาบ่อยเจ็ดเจ็ดแปดแปดห้าห้า นะคะ แต่แต่สี่สี่ก็ อย่าทิ้ง เพราะว่าเป็นตัวที่เด่นสุด หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งเก้า สามเก้า สี่ห้า สี่หก ห้าหก ตัวนี้เด่น สี่ สาม แล้วก็เจ็ด นะคะ เจ็ดหนึ่ง สี่ อ่าจะจะเน้นพวกหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหก พวกนี้นะคะเจ็ดหนึ่งแปดพวกนี้ แล้วก็ เอา สามเก้าหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เตือนเบิ้ลหามนะคะ สี่ห้าสี่หกห้าหกนี่ก็ ถือว่ามา แรงอยู่ แต่แรงสุดคือสามตัวเนี่ย เจ็ดหนึ่งสี่ สี่สาม เจ็ด เตือนเบิ้ลนะคะ อันนี้เตือนเบิ้ลหามนะคะ ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ขอให้เกิดมงคลค่ะ สวัสดีค่ะ